สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับนก นัฐนันท์ เชื่อว่าหลายๆท่าน คงคุ้นเคยกับคำว่าความบังเอิญกันเป็นอย่างดี บังเอิญได้พบกัน บังเอิญได้เจอกัน บังเอิญได้รู้จักกัน แต่เชื่อหรือไม่คะ ว่าความบังเอิญ ไม่มีคำว่าบังเอิญในทางพระพุทธศาสนา หากศึกษาเรื่องธรรมะดีๆ จะเข้าใจว่าไม่มีคำว่าบังเอิญใดๆทั้งสิ้น กรรม คำว่ากรรมนี้แม่นยำยิ่งกว่าเรดาร์ตรวจจับของนาซ่าอีกนะ พระพุทธเจ้าเคยตรัสไว้ว่า เราเกิดมาแล้วนับชาติไม่ถ้วน น้ำตาที่เสียจากความพลัดพรากจากคนที่เรารัก นับรวมกันได้เป็นมหาสมุทร ดังนั้น เราจึงได้เคยพบปะผู้คนมามากมาย จนผู้คนที่เดินไปมาบนท้องถนนนี้ ต่างก็เคยเกิดมาเป็นพี่น้องของเราทั้งสิ้น จากคำอธิบายข้างต้น เป็นเหตุให้กรรมจัดสรรให้เราได้มาพบมาเจอ รู้จักพึ่งพา มาเกิดเป็นพ่อแม่ ลูก พี่น้อง เพื่อน แฟน คู่รัก มิตร ศัตรู ครู ลูกศิษย์ เมียหลวง หรือเมียน้อย เป็นต้น เนื่องจากเคยเกี่ยวพัน มีความสัมพันธ์ และประกอบกรรมร่วมกันมาแต่ก่อน จึงได้เกิดมาเจอกันเพื่อชดใช้กรรม หรืออาจอธิษฐานให้มาพบกันอีกในชาติต่อๆไป หรือเคยอาฆาตพยาบาทกันมาก่อน บางคนก็เคยอุปถัมภ์ค้ำชู หรือเคยพึ่งพาอาศัยกันมาก่อน ดังนี้เป็นต้น ดังนั้นจึงไม่มีคำว่าบังเอิญในพระพุทธศาสนา หากใครเคยไปสถานที่ใดแล้วรู้สึกคุ้นเคยกับสถานที่นั้นมากๆ โดยไม่เคยไปมาก่อน รู้สึกคุ้นๆกับเหตุการณ์เหล่านั้น โดยที่เราไม่เคยไปมีส่วนร่วมมาก่อน เคยรู้สึกประทับใจ รู้สึกเกลียดใคร อยากอยู่ใกล้ใคร หรืออยากหนีหน้าใคร โดยที่ไม่เคยพบเจอรู้จักกันมาก่อน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นสัญญาเก่า นั่นก็คือการจำได้หมายรู้ ที่ติดตัวมาแต่เก่าก่อนนั่นเอง พระบาลีพุทธวจนะ เป็นภาษาเมื่อหลายพันปีมาแล้ว คำว่าบังเอิญ ดูเหมือนจะไม่มีในภาษาบาลี มีแต่คำว่าเหตุ ปัจจัย พระพุทธศาสนาเป็นเรื่องของเหตุและผล ทุกสิ่งไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ หรือเป็นเรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นล้วนมีเหตุให้เกิดขึ้นทั้งสิ้น ดังที่ท่านพระอัจฉิแสดงธรรมแก่ท่านพระสารีบุตรว่า ธรรมทั้งหลายย่อมเกิดจากเหตุ นั่นคือการที่ทุกคนเกิดมาแตกต่างกัน เป็นเพราะได้กระทำเหตุหรือทำกรรมมาแตกต่างกัน กรรมที่ได้กระทำไว้แล้วนั่นเอง เป็นเหตุให้มีรูปร่างหน้าตาผิวพรรณฐานะต่างกัน มีอุปนิสัยดีเลวต่างกัน กรรมที่กระทำไว้แล้วนั่นเอง เป็นเหตุให้ได้มีลาภยศ เสื่อมลาภ ได้ลาภได้ยศ ได้รับความสุขทุกข์สรรเสริญนินทา อนาคตเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วจากกรรมในอดีต นานนับไม่ได้ แต่เป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เพราะต้องมีเหตุในปัจจุบันร่วมด้วย ความพยายามในปัจจุบันนั่นแหละ จึงจะทำให้เกิดผลในอนาคตที่สมบูรณ์ แม้จะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ทั้งหมด แต่ก็เปลี่ยนแปลงได้บางส่วน คนเราจึงไม่ควรละความพยายามตลอดชีวิต ที่จะเกิดมากระทำทุกอย่าง ย่อมมีผล เราเรียกผลนั้นว่า วิบาก สิ่งใดจะเกิดขึ้นได้ต้องมีเหตุปัจจัยประชุมพร้อม กรรมจึงจะส่งผลหรือให้วิบากได้ ไม่มีโชคลาภใดเกิดขึ้นได้โดยไม่อาศัยบุญกรรมโชคลาภ ไม่สามารถจะเกิดขึ้นลอยๆ หรือบังเอิญโดยไม่มีเหตุไม่มีปัจจัย ทุกปัญหาเกิดขึ้นอย่างมีสาเหตุทั้งนั้น กิ่งไม้ตกใส่หัว หกล้ม ล้วนเกิดจากกรรม เหมือนกับคำว่า ใครกินคนนั้นก็อิ่ม คนอื่นอิ่มแทนไม่ได้ เกลือ เค็มเหมือนกันหมด ไทยฝรั่งลาวแขก กินเกลือในที่ลับ ที่แจ้ง ก็เค็มเหมือนกัน เกลืออย่างไรกรรมก็อย่างนั้น ทุกชาติศาสนา ความบังเอิญไม่มีในโลก ทุกสิ่งถูกลิขิตจากกรรมทั้งกุศลและอกุศลที่สัตว์โลกได้กระทำไว้ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ขึ้นอยู่กับว่ากรรมอันไหนจะส่งผลก่อนกันนั่นเอง